พยากรณ์ดวงชะตาเดือนธันวาคม 2563 สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่าง 22 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคมของทุกปีครับ
ครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ ในดวงนี้ได้ไพ่ดีๆนะได้ไพ่จักรพรรดิได้ไพ่สามไม้เท้าได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะครับก็เรียกว่าเป็นไพ่ดีๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ของชาวราศี กรกฎนะครับก็น่าจะมีข่าวดีต่างๆเข้ามานะครับมีการเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสดีๆมีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะครับทุกสิ่งเข้ามาหาเพียงแต่ว่าในดวงก็อาจจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่อยู่อาศัยต้องเดินทางอยู่ไม่ติดบ้านนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเรามาดูกันว่าถ้าเป็นเรื่องงานของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไร เรื่องงานของชาวราศีกรกฎนะครับตอนนี้เติบโตก้าวหน้ามีชื่อเสียงได้รับการยอมรับมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสามารถก้าวมาเป็นผู้บริหารแล้วก็สามารถที่จะ ออกมาทำธุรกิจของตัวเองได้นะครับธุรกิจที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับของแพงเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นพวก บ้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่ง อาจจะเหมาะกับเรื่องของพวกที่ทำอาชีพในเรื่องของการวิ่งเต้นติดต่อเจรจาด้วย นะครับ ในช่วงนี้นะครับคนที่ต้องการเติบโตก้าวหน้าต้องการตำแหน่งต้องการชื่อเสียงต้องการเป็นเจ้าของกิจการชาวราศีกรกฎจะได้ตามที่ตัวเองต้องการนั้นแหละครับเพียงแต่ว่าคุณต้องมีเรื่องการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเข้าไปด้วยอย่างเช่นการเปลี่ยนงานเพื่อได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นการย้ายงานเพื่อที่จะได้เงินที่มากขึ้น นะครับมันก็จะมีเรื่องนี้ส่วนชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะ มีเรื่องของการเดินทางการติดต่อนะครับที่ทำให้เกิด เรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จกับชีวิต นะครับ ชาวราศีกรกฎที่เป็นเจ้าของธุรกิจช่วงนี้เป็นช่วงของความสำเร็จช่วงเติบโตช่วงก้าวหน้าช่วงการขยับขยายการมีสาขาการมีคู่ค้าที่มากขึ้นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของคู่ค้านะครับ คนไหนที่ไม่ดีคนไหนที่มีปัญหาก็เอาออกคนไหนที่ดีก็ สร้างสายสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎจริงๆ นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ การเงินบ้างชาวราศีกรกฎช่วงนี้การเงินดีมากๆเลยครับหาเงินเก่งเงินไหลมาเทมาเงินมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเงินมาจากเรื่องของการติดต่อเจรจาก็ได้ด้วยรวมถึงคำว่ามีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนหรือคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับช่วงนี้ดีสำหรับคุณเยอะแยะไปหมด นะครับ แต่มันมีแต่นะครับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะใช้เงินเก่ง นะครับใช้เงินเปลืองชอบซื้อมีเหตุมีผลในเรื่องการจะซื้อข้าวของซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกซื้อเครื่องประดับอะไรต่างๆเพื่อเสริมบารมีเสริมอีโก้ตัวเอง เพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆครับถ้าคุณวางแผนดีเนี่ยผมว่าเงินไหลมาเทมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เดือนนี้เป็นเดือนแห่งโชคของคุณอยู่แล้วแต่นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าเงินที่ไหลมาเทมาจะเป็นเงินที่มาจากเรื่องการทำงานการค้าขายการติดต่อเจรจาไม่ใช่เงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เสี่ยงโชคทางในด้านใด ก็ไม่มีนะครับมีแต่เรื่องของการทำงานและได้ตังค์นะครับ พูดถึงเรื่องของความรักสุขภาพแล้วในช่วงนี้ เอาเรื่องความรักก่อนความรักของชาวราศีกรกฎก็เรียกว่า ความช่วงนี้นะครับให้ความสำคัญกับงาน นะครับทุ่มเทกับงานจนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักคนที่เป็นโสดก็เลยโสดต่อไปนะครับนอกจากว่า จะวางแผนดีๆในการไปทุ่มเทนะครับไม่งั้นก็โสดต่อไปส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการ หาเงินหาทองเพื่อที่จะขยับขยายบ้านช่องขยับขยาย ทรัพย์สินให้กับครอบครัวนะครับก็เลยทำให้ เน้นในเรื่องของการทำมาหากินเป็นหลักความอบอุ่นการที่มีเวลาให้กันมันก็อาจจะน้อยนะครับต่างคนต่างทำงาน นะครับ อาจจะมีสมาชิกในบ้านแยกตัวออกไปนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของ การทำงานกันคนละที่หรือลูกย้ายออกไปทำงาน ลูกย้ายออกไปเรียนต่อพวกนี้ได้หมด นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะครับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะครับทำงานหนักแต่ว่าร่างกายยังแข็งแรงนะครับก็อาจจะเป็นอย่างมากก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวซึ่งมาจากความเครียดนะครับ ไพ่แนะนำอะไรไพ่แนะนำว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ยิ่งคุณเข้าสังคมยิ่งคุณแสดงตัวตนของความสำเร็จ ยิ่งคุณรู้จักโฆษณาประชาสัมพันธ์ ความสำเร็จของคุณออกไปมากเท่าไหร่คุณก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามากเท่านั้นนะครับเพราะนั้นใส่ใจในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับของตัวเองให้มากๆก็แล้วกันนะครับในช่วงนี้ จบการทำนาย สำหรับชาวราศีกรกฎครับ
ครับผม ดูดีดูดีมีคนนั่งอมยิ้มด้วยนะผมว่า
ดีมาก ครับ